กว่าหนึ่งกล้า จะเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ให้เราได้เก็บเกี่ยวใช้ประโยชน์ ต้องใช้เวลานานนับสิบปี ต้นไม้เป็นทรัพย์สินที่เพิ่มมูลค่าขึ้นทุกวัน และสามารถนำมาเป็นหลักประกันการขอสินเชื่อจากสถาบันการเงินได้ รวมถึงเป็นทรัพย์สินที่ส่งต่อเป็นมรดกแก่ลูกหลานได้ในอนาคต ไม้ยืนต้นที่เราปลูกคืนประโยชน์ให้เราได้ เพราะไม้ยืนต้น เป็นทรัพย์สินประเภทหนึ่งที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจ เราสามารถนำมาเป็นหลักประกันในการขอสินเชื่อ สำหรับต่อทุนสร้างความมั่นคงให้กับชีวิต
ถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้ตัดไปเรื่อยๆโดยที่เราไม่สร้าง มูลค่าให้เขาเห็นว่าต้นไม้เนี่ยมันมีประโยชน์เนี่ย ป่าไม้เราก็จะไม่มีถ้าเรามีต้นไม้เนี่ยเราสามารถเอาต้นไม้เนี่ยมาเป็นหลัก ค้ำประกัน ค้ำประกันแล้วก็มาสร้างอาชีพ ที่เรารักเนี่ย ให้มันเกิดความมั่นคง อันนี้คือความมั่นคงในชีวิตของเกษตรกร
อย่างน้อยคือแบบเป็นร่มเงาแล้วปลูกไว้เป็นปอดปลูกไว้คืนคุณแผ่นดินแต่เราไม่ได้คิดที่ว่าจะเอามาเป็นหลักประกันแต่ในอนาคตคือเราก็ไม่รู้มันก็ไม่แน่มันอาจจะเกิดวิกฤตที่จะต้องเอาต้นไม้เนี้ยไปเป็นหลักประกัน
การพัฒนาพื้นที่ของตัวเองให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทำให้ทุกคนในครอบครัวมีคุณภาพชีวิตที่ดี
มีหนี้เก่าอยู่ ก็เลยเข้าร่วมโครงการกับเขา มันก็เป็นหลักค้ำประกันได้ แต่เราก็ไม่อย่าพยายามมาสร้างเลยเรื่องหนี้เนาะ หันมาปลูกต้นไม้กันดีกว่า
การปลูกไม้ยืนต้น ผ่านแนวทางปลูกป่า สาม อย่าง ได้ประโยชน์ สี่ อย่าง สร้างประโยชน์เพิ่มมูลค่าให้กับที่ดิน การจัดสรรพื้นที่อย่างเหมาะสม จะทำให้ไม้ยืนต้นเติบโตอย่างมีประสิทธิภาพ การดูแลรักษาต้นไม้ที่ดีจะเพิ่มมูลค่าขึ้นทุกวัน และใช้เป็นหลักประกันในการขอสินเชื่อได้ นี่คือมูลค่าที่ไม้ยืนต้นมอบคืน คนปลูกป่าและแผ่นดิน ปลูกไม้ยืนต้น คืนความสมดุลให้ธรรมชาติ นำมาใช้เป็นหลักประกันทางธุรกิจ สร้างเศรษฐกิจให้ยั่งยืน